ในเรือนเก่าแก่กลางทุ่งนา กล้าหนุ่มที่เคยเปี่ยมด้วยความกตัญญู กลับปล่อยให้โทสะครอบงำ เสียงตะโกนโต้เถียงดังลั่น ก่อนความเงียบงันจะเข้าครอบงำ เขาเพิ่งรู้ตัวว่าได้ฆ่าบิดาผู้ให้กำเนิดด้วยมือของตน แม่นั้นมิได้ถือโทษ เพียงแต่ต้องการให้ลูกกลับใจ แต่จิตใจที่หลงในไฟโทสะนั้นมิอาจฟังเสียงแห่งความรักได้อีกต่อไป กล้าผลักมารดาล้มลง และโลกทั้งใบก็ดูเงียบงันลงอีกครั้ง โอ้ ใจที่เคยอ่อนโยนกลับแข็งกระด้าง พระผู้สงบเย็นนั่งเจริญภาวนา แต่กลับถูกรุกรานโดยผู้ที่หลงในอัตตา กล้าฆ่าพระอรหันต์โดยไม่รู้ว่ากำลังตัดอนาคตแห่งตนเอง แม้พระพุทธองค์ทรงแผ่เมตตาไม่สิ้นสุด แต่จิตใจที่หลงในอวิชชานั้นมิอาจมองเห็นแสงธรรม กล้าเอ่ยถ้อยคำดูหมิ่นพระองค์ด้วยแรงอัตตา ไม่รู้เลยว่าตนกำลังก้าวสู่หุบเหวแห่งอนันตริยกรรม คืนแห่งไฟโหม กล้าจุดไฟเผากุฏิด้วยมือตนเอง เขาคิดว่าชนะสงฆ์แต่แท้จริงแพ้ตัวเองโดยสิ้นเชิง กรรมหนักประหนึ่งหินใหญ่ที่ผูกติดใจ ยากนักจะหลุดพ้น อนันตริยกรรมคือกรรมหนักห้าอย่างที่ให้ผลเร็วมาก ตัดรอนความดีทั้งหลายเหมือนแม่น้ำถูกเขื่อนกั้นไว้ เป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ประมาทในกรรม